สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมา spoil ของฟรีทั้งหมด สี่ ชิ้นมาจากการ์ตูนกาฟิลนั่นเองใครเคยดูบ้างคอมเมนต์หน่อย และชิ้นแรกนะคะน้องๆจะเป็นกระเป๋าสีน้ำเงินที่มีกาฟิลยกแก้วกาแฟอยู่ด้านหลังบอกเลยว่าน่ารักมากๆและชิ้นที่สองจะเป็นตุ๊กตากาฟิลค่ะที่เป็นแบบ baby เลยจะอยู่บนหัวไหล่ของเรานะคะ และชิ้นที่สามนะคะจะเป็นตุ๊กตาน้องหมาโอดี้สุดน่ารักใครเป็นแฟนคลับตัวนี้บ้างน่ารักมากๆเลยใช่ไหม และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่นะคะน้องๆจะเป็นผ้ากันเปื้อนสีส้มเขียนว่ากาฟิลนั่นเองค่ะ และ map ที่เราจะต้องเข้าไปเล่นเนี่ยนั่นก็คือ map นี้นะคะคือ Easy Obby ค่ะ แต่ตอนนี้อีเวนต์เขายังไม่มานะคะ และจะมาในเร็วๆนี้เดี๋ยวพี่แป้งบอกค่ะ ซึ่งเวลาน้องๆเข้ามาใน map นี้นะคะน้องๆเพียงแค่ทำการกระโดด obby แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เพราะหากอีเวนต์มันมาเนี่ยมันจะมีป้ายเป็นซุ้มใหญ่ๆที่เขียนว่ากาฟิลนะคะให้น้องเนี่ยทำการกระโดดเก็บของเหมือนครั้งที่แล้วแล้วเลยนะคะน้องๆเพราะมันจะง่ายมากๆ แต่ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนั่นเอง ปกติแล้วนะคะน้องๆ map map นี้เนี่ยเวลาอีเวนต์มันมาเนี่ยมักจะมาตอนช่วงเวลาห้าทุ่มซึ่งตัวพี่พี่ก็รอมาประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะก็ยังไม่มาสักทีเลยรีบบอกน้องๆให้รู้ก่อนดีกว่าค่ะ ว่ามันจะมาแล้วนะคะ หากมันมาเมื่อไหร่พี่แป้งจะรีบมาทำคลิปบอกน้องๆเลยนะ